คลิปนี้เราอยู่ที่เขาพระนะคะ วันนี้นะคะ จะพามาชมที่ดินแปลง สวย อีกแปลงหนึ่งนะคะ ติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ ถนนเส้นนี้คือเส้น เขาทุเรียนนครนายกนะคะ ด้านซ้ายมือคือไปวังลีรีสอร์ทนะคะ อ่างเก็บน้ำห้วยปือ อ่างเก็บน้ำไทรทองนะคะ ระเบียงไพร ห่างกันประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ มาจากเมืองนครนายกนะคะ เราห่างเมืองนครนายกนะคะ ประมาณ 9 กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณนะ ด้านหน้านี่คือวิวเขานะคะ แปลงของเรานะคะ อยู่ นี่นะคะ แปลงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะคะตั้งอยู่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เนื้อที่1ไร่นะคะ เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ราคาขาย 4 ล้านบาทถ้วนนะคะ ราคานี้เจ้าของเป็นผู้ออกค่าโอนค่าภาษีให้ทั้งหมดนะคะ ที่ดินพัฒนาแล้วนะคะ ปรับถมเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าครบแล้วค่ะ ปรับถมอย่างดีเลยนะคะ หน้ากว้าง ประมาณ 20 เมตรนะคะ ด้านลึก 80 เมตรนะคะ แปลงนี้เลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีท่อระบายน้ำด้วยนะคะ ส่วนวิวเขานะคะ รอบทิศทางเลยค่ะ หน้าหลังเลยนะคะ เหมาะทำพูลวิลล่าทำบ้านพักตากอากาศนะคะทำธุรกิจ ร้านค้าต่างๆนะคะ เพราะว่าติดถนนเส้นหลักเลยนะคะ ส่วนด้านนี้เป็นเพื่อนบ้านนะคะ สนใจนะคะ ขับรถเข้ามาชมเองได้ทุกวันเลยนะคะ ที่ดินของเราจะอยู่ตรงข้ามกับ สวนตานนท์นะคะ เป็น รีสอร์ทเล็กๆฝั่งตรงข้ามนะคะ นี่นะคะ วิวนี้เลยนะคะของเรา ไม่ต้องบินมุมสูงก็เห็นชัดนะคะ นี่นะคะแปลงนี้นะคะ